โอ้โฮ ชุดนี้ ใกล้ชิดแบบนี้เนาะ สวยมากเลย
ใช่
งาน งานละเอียด
เราให้ดูนี่ป้องกันฝุ่นถ้าซื้อไปก่อนออกจากร้านก็ต้อง
ต้องทำอะไรคะ?
ต้อง เปิดให้ดูก่อน
อ๋อ ข้างในใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
มันสวยมาก แต่มันก็แพง รู้อยู่
มันมันมันต้องดูเห็นขั้นตอนการทำ
เนาะ เออ เมย์เคยเห็นในทีวีอยู่
ใช่ไม่ใช่ว่าเห็นมันก็มันจบแล้วไม่ใช่ต้องเห็นมันมาจากไหนยังไง
เออ ๆ เห็น เห็น เห็นในทีวีอยู่ที่เขาสาธิต
อ่าอันนี้นี่
แต่ละ ล ใบหนึ่งคงจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน
ใช่มันไปเป็นเดือนเลยเป็นเดือน
งานละเอียด พอดีเมย์เห็นกะลาอะไรอยู่ฝั่งนู้น เมย์ยังไม่ได้มาดูฝั่งนี้เลย
ใช่
อืม วันหนึ่งขายได้กี่ใบคะ?
ก็แล้วแต่ค่ะอันนี้พอดีช่วยเขาขาย
อ๋อ ช่วยเขาขายใช่ไหม?
แล้วแต่รูปแบบ
อืม
บอกไม่ได้
อ๋อ อันนี้นวดเท้า อันนี้ก็บริหารนิ้วนะคะทุกคน น่าจะทำจากกะลามะพร้าวนะคะ
ของธรรมชาติหมด
เออ ดีอยู่ ๆ อันนี้
เนี่ยป้ายอยู่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ กระเป๋าหญ้า หญ้าลิเภานครศรีธรรมราช อ๋อ โอเค
นี่เนี่ยต้นตำรับก็เป็นร้านนี้
ต้องต้นตำรับนะคะ นี่คนขายฐานะคน
ใช่คือต้นตำรับค่ะ
มีอยู่ร้านนี้ร้านเดียวในดีโอนะคะ
ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดต้นตำรับร้านนี้ร้านเดียว
อ๋อ นี่ต้นตำรับมาจากนครศรี
ใช่ ใช่แล้วต้นตำรับคือร้านนี้อ่ายืนยันเลย
อ๋อ ยืนยันนะคะ ร้านนี้ร้านเดียว อันนี้เป็นต้นตำรับนะคะพี่น้อง
แล้วเป็น ใช่ค่ะร้านนี้นะที่ที่เดียวสยามอะขายเจ้าเก่าเจ้าแรกแต่ก่อนปิดขายเจ้าเก่าเจ้าแรก
อา อันนี้อันนี้ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วคะตรงนี้?
ก็ตั้งแต่ดีโอยังไม่ยังขายยังเปิดให้ขายฟรีเลย
อ๋อ มีอย่างงั้นด้วยเหรอคะ?
นี่รุ่นที่สามแล้ว
อะ
นี่เป็นแค่นั่นลูกจ้างเขา
อ๋อ โอ้ แข็งแรงนะ ทนอยู่ได้ตั้งถึงเย็น
อ๋อก็ก็ก็นั่งไปนั่งไปยืนไป
อืม
มาบางวันไม่มาทุกวัน
นะคะ อ๋อ มาวัน เดี๋ยวเมย์ไปโฆษณาให้นะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คนขายนะคะ นี่ผู้เฝ้าร้านนะคะ
ย่าน
ย่าลิเภานะคะ โฆษณาสรรพคุณ เจ้านี้เจ้าเดียวนะคะ จากนครศรีธรรมราช
ถ้าเป็นเจ้านี่ไอ้ถุงนี้นี่ค่ะ
อ๋อ มีถุง
โลโก้มีโลโก้
อ๋อ มีโลโก้ของเขาใช่ไหมขอถ่ายโลโก้หน่อย
อ่า เนี่ยค่ะ
นี่นะ
โลโก้
อ๋อ หญ้าลิเภานี่เป็นต้นตำรับนะคะ จากนครศรีธรรมราช
ใช่ถ้าเป็นที่ดีโอลด์สยามคือเจ้าเก่าเจ้าแรก
ตั้งแต่เปิดดีโอมาเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ตั้งเขาไปเชิญให้มาตอนเปิดร้านใหม่เขาอย่างที่เขาว่า
อ๋อทางทางเขาติดต่อให้เรามาลงที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ลงมาเพราะว่าต้องการที่จะหาลูกค้าขายที
อ๋อโอ้โอ้มันคู่ควรมากเลยค่ะคุณหญิงนาย
ให้ ขายทีก่อนแล้วจึงจะมาเก็บเงินที
อืม นะคะ ของฝากของขวัญนะพี่น้องเนาะ ถ้าใครประสงค์จะซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เราเคารพนับถือเนาะ
ช่วงนี้ลดพิเศษด้วย
อ่า ลดพิเศษนะคะ สี่พันเท่าไหร่นะคะ
สี่พันเก้า
สี่พันเก้านะคะ ก็ห้าพันนั่นเองเนาะ
แล้วแต่
ราคานี้จะต่างกันนิดหน่อยใช่ไหมคะพวก
แต่ต่างกันได้
อ๋อ ขอบคุณนะ นะคะ ใครสนใจที่จะซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เราเคารพนับถือ เจ้าแรกเจ้าเดียวนะคะ ทางดีโอติดต่อตั้งสมัยดีโอเปิดใหม่ๆพี่น้องนานมาก เออ อันนี้คนขายเริ่มพูดหวานแล้วนะคะ เมย์ว่าอันนี้สวยมาก เดี๋ยวเมย์จะให้ดูอันสวยสวยที่สุดอันนี้สวย
ก่อนที่บ้านทำเองด้วยนะ
อ๋อ ทำเองด้วยเหรอคะ
พี่สาวก็เป็นคนทำแต่ตอนแรกๆวันนี้เขา
เออแต่ แต่เมย์ว่ามันน่าจะ
อายุมากแล้วก็เลยแบบว่ามันมันตาไม่มาไม่ค่อยนั่นแหละแต่ก่อนทำเองด้วยที่บ้านเครื่องมือเครื่องไม้เรียบร้อย
อ๋อ อืม แล้วมีเครื่องมือ อันนี้ใช้ ไอ้หญ้าเส้นเล็กๆเลยเหรอคะ
เส้นเล็กๆใช่มันอยู่ในป่าพวกเนี้ย
เราต้องเอาไป เราต้องไปหั่นให้มันเล็กลงใช่ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้มันปลูกก็ยังไม่ได้นะยังเขายังใช้แบบอยู่ในป่า
อ๋อ อยู่ในป่า ใช้ของจากธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสีนี้เรามาลงเองใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ลงค่ะแล้วก็เฉย
อ๋อ ทาเล็กเข้าไปหลังจากที่ทำสานเสร็จแล้ว
ใช่
อ๋อ
แต่วันพี่สาวแท้ๆนี่ทำที่บ้านเลยตั้งศาล
อ๋อ จะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเสร็จอัน
ก็แต่รูปแบบอีกค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่สำหรับอันตัวนี้เนาะ สะดุดตาที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้สีดำแล้วก็สีน้ำตาลนี้นะคะพี่น้อง นี่ทรงทรงที่สะดุดตาเนาะ อันนี้เมย์เคยเห็นอยู่ อันนี้สวยดี
แล้วแต่ของที่มาเรื่อยๆแหละแบบน้อง
อาเมย์ชอบดนตรีไทย เดี๋ยวขอฟังนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นสล้อเนาะ
ได้นะคะ
อันนี้สล้อใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไรเนาะ
ซออู้ค่ะ
ซออู้
สล้อหมดแล้ว
สล้อหมดแล้ว อ๋อ
มีแต่ซึง
เหลือแต่ซึงใช่ไหมคะ
ซึงริมนั่น
อันนี้ซึง
ซึงไม่ใช่ เป็นไม้ขิมเนี่ยซึง
อ๋อ
ซึงกับพิน
ร้านดนตรีไทยพี่น้องมันก็เคยรู้จักอยู่อย่างเดียว อันนี้เมย์เข้าใจว่าเป็นสล้อมันคือซึงนะคะ
โซ
ซออู้เหรอคะ?